ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงรายเดี๋ยวตาพาชิมพามาที่ร้านหวานหวานเย็นเย็นๆอยากกินขนมไทยโบราณโบราณไม่ต้องหาไกลอยู่แถวนี้เองจ้า ใครเป็นสายขนมไทยแนะนำร้านนี้ ร้านนี้นะคะเขานำขนมจากเมืองเพชรมาขายถึงที่เชียงรายกันแล้วจ้า สนนราคาก็ส่วนใหญ่เริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบ บาท ขนมขึ้นชื่อของเมืองเพชรก็หนีไม่ได้จะเป็นขนมหม้อแกง มาด้วยฝอยทอง เม็ดขนุน ขนมโบราณต่างๆ ก็มีจ้า สาเกเชื่อมก็มีหากินยากมาก แม้แต่โคกะทิเขาก็มา มาแล้วหนึ่งถุงนะคะกล่องแรกของเราที่ได้มาก็จะเป็นเม็ดขนุนจ้า ตามมาด้วยโบราณ อันแรกก็จะเป็นจ่ามงกุฎตามมาด้วยทองเอกแล้วก็เสน่ห์จันทร์จ้า ลองกินแล้วที่ชอบที่สุดก็จะเป็นทองเอก เพราะเขามีความหอมนัวเคี้ยวทีหนึ่งกลิ่นควันเทียนคลุ้งไปเต็มปาก ตามมาด้วยฝอยทองกรอบนะคะ ตอนนี้ก็ราคาเพียง ยี่สิบ บาท เมนูที่หากินยากก็คือจะเป็นสาเกเชื่อมจ้า ขนมปากหม้อเขาก็มีบอกเลยว่า ตัวนี้เขาจะเป็นสูตรโบราณนะคะ ตัวนี้คือไฮไลท์ของร้านเลยค่ะ ขนมหม้อแกงเมืองเพชรถาดนี้อยู่ที่ สี่สิบ บาทนะคะ ใครอยากตามมากิน ชอบขนมไทยแบบโบราณ พิกัดร้านเขาอยู่แถวบ้านดูเมืองใหม่ เว้นบ้านดูเมืองใหม่อยู่ตรงนู้น ร้านเขาอยู่ตรงนี้ ใครมีร้านอื่นแนะนำเหม็นมาบอกกันด้วยนะ